สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำอีกแล้วนะครับดูเบื้องเบื้องหน้านะครับ ฝนกระจายฝนตกกระจุยกระจายนะครับช่วงช่วงนี้เลยแล้ว ก็ วันนี้ลุงน้ำตาลมีภารกิจต้องไป ติด เครื่องสแกนจ่ายนะครับให้กับตู้น้ำมันที่ อำเภอพนมสารคามนะครับ ก็ดูครับระหว่างทางกันเนี่ยเจอฝนแบบนี้ ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็อยู่ที่เส้นสามสามหนึ่งนะครับ ก็ ไปเดี๋ยวขี่ไปเรื่อยๆนะครับฝนตก ประมาณนี้ก็ทำความเร็วไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปกัน เดี๋ยวถึงไปถึงไปเจอกันที่ตู้น้ำมันเลยนะครับ บรรยากาศระหว่างทางนะครับก็มืดฟ้ามัวดินกัน ก็หนักจริงๆนะครับ เริ่มเบาละ โอเค ไป ตอนนี้ก็เริ่มหิวนะครับว่าจะแวะกินข้าวก็ฝนตกแรงเลยไม่ได้แวะนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ จุดที่จะต้องติดตั้งกล่องสแกนนะครับก็เป็นน่าจะเป็นบอร์ดวีนัทนะครับตู้นี้ ก็อยู่ที่ ตลาดสด พนมสารคามนะครับด้านในเป็นตลาดสด มา ตอนนี้ก็ลุงน้ำตาลกำลังจะต่อสายเพิ่มนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะติดตั้งสำเร็จหรือเปล่า ส่วนการติดตั้งก็ลุงน้ำตาลก็โครงตู้ตัวนี้ลุงน้ำตาลก็จะเจาะรูตรงนี้ แล้วก็เอาใส่ที่ประมาณตรงนี้ แล้วก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ ประมาณแถวนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอ้ทำปุ่มกดมาใหม่ด้วยใช่ไหมกล่องรุ่นใหม่ทำปุ่มกดมาใหม่ นี่ใช่ป่ะปุ่มเซตอะ
ใช่
เออทำปุ่มรุ่นใหม่มาโอเค
กล่องมันเล็กดีอะ
ตอนนี้ก็ <coughs> ต่อสายเพิ่มเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูกัน ว่าจะไปติดที่ตรงไหนนะครับ กล่องรุ่นใหม่ก็ค่อนข้างกระทัดรัดนะครับ น่าจะ ติด ประมาณแถวนี้ นะใต้ตัวหยอดแบงค์นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกัน ด้านในเป็นยังไง อ๋อใส่ตัวนี้ ด้านในเป็นลำโพง เดี๋ยวจะเอาลำโพงออกไว้ข้างล่างนิดนึง โอเคครับ มาเดี๋ยวมาจัดการกันว่ายังไงดี ตอนนี้ก็ต่อสายเดินสายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะมาให้กดรีเซ็ตเพื่อให้คุณนี้เขา ยัง เดี๋ยวนี้ปุ่มรุ่นใหม่ทำมาดีนะครับ เดี๋ยวก็ ลุงน้ำตาลก็จะ เก็บระเบียบสายนิดนึง ตอนนี้ก็ให้คุณนี้เขาเซตระบบไปก่อน ก่อนจะเก็บระเบียบสายนะครับ ตอนนี้คุณนี้เขาก็กำลังลงโปรแกรม เดี๋ยว เก็บระเบียบสาย ประมาณนี้ เดี๋ยวจะเอาพันไว้ที่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาพันไว้ที่ตัวนี้ จะใช้เทปนะครับอาจจะใช้เทปพันไว้ โอเค ระหว่างนี้ก็รอคนนี้เซตระบบก่อนค่อยเก็บระเบียบ ก็เป็นวันที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับระหว่างทางก็ฝนตกจนชุ่มฉ่ำเลยรถวิ่งแทบไม่ได้เลยนะครับ ให้ดู ตรงนี้ก็เป็นบริเวณตลาดสดอ่าพนมสารคามนะครับ ตอนนี้คนนี้ก็กำลัง เซตระบบ
เน็ตแรงอยู่นะ
แรงไหม
เน็ตแรงอยู่
ของพี่เขาเขาบอกเขาใช้เน็ตแต่จริงๆก็ไอ้นี่อยู่ถ้ามันอ่อนเราก็ซื้ออันนี้แชร์มาจากข้างในป่ะครับ
ใช่มาจากที่บ้าน
ก็ ค่อนข้างจะไกลนิดนึงนะครับแต่ถ้าสัญญาณเน็ตดีก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าสัญญาณเน็ตไม่ดีก็เราก็ต้องซื้อตัวเขาเรียกตัวกระจาย ไวไฟ เพิ่ม ซึ่งยังใช้เครือข่าย วัน ทู Call True Move อะไรพวกนี้มันจะมีตัวกระจาย Wi-Fi ครับ เราสามารถซื้อมาเพิ่มเติมได้ ก็คนนี้เขากำลังถ่ายกล่องรุ่นใหม่นะครับ ก็ ตัวนี้เป็นกล่องรุ่นใหม่ค่อนข้างจะกระทัดรัดนะครับชอบเลยบางเล็กและก็กระทัดรัด นี่นะครับ ก็โอเคเลยตอนนี้ก็เดี๋ยวให้พี่เจ้าของเนี่ยเปิดถังข้างหลังเพราะตอนนี้สแกนไปแล้วสามสิบบาทลอง test พัน test เลยจะได้กดจ่ายไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะอัปเกรดตัวรับแบงค์ แล้วก็ calibrate ใหม่นะครับเพื่อให้มันกินแบงค์ง่ายขึ้น ตอนนี้กำลังเปิดถังข้างหลังอยู่ โอเค เปิดได้ไหม นี่ครับกล่องตัวอัปเกรด บอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ดวีนัทนะครับ ก็ข้อดีข้อด้อยก็มีนะครับลุงน้ำตาลชอบใช้บอร์ดสีมากกว่านะครับบอร์ดสีเขา หนึ่งอะไรง่ายซ่อมบำรุงง่าย รวดเร็ว บอร์ดวีนัทนี่สำหรับลุงน้ำตาลนะลุงว่าลุงน้ำตาลว่าค่อนข้างจะปัญหาเยอะ นิดนึง ก็ ตอนนี้ก็ติด ตั้งเรียบร้อยลอง test ลองอะไรเรียบร้อย เดี๋ยวจะลองให้คนนี้สแกนอีกสักทีหนึ่ง หรือให้เจ้าของก็ได้เพราะว่าเงินจะเข้าเอ้ยไม่ใช่บัญชีคนละบัญชีปะ
ได้อยู่
คนละบัญชีเออถ้าคนละบัญชีได้ ก็เดี๋ยวจะให้ พี่เจ้าของเนี่ยลองสแกนอันนี้ของพี่หมดเลยไหมเนี่ย
ใช่
โอ้ถ้า เยอะนะผมชอบกินกาแฟเนี่ย
เอาแล้วจะให้ลอง
ผมชอบกินอันนี้มันหอม กาแฟอันเนี้ยหอม ก็เดี๋ยวจะให้พี่เจ้าของเป็นคนลองสแกนอีกสักทีสักยี่สิบบาทลองสแกน
ดูเข้าไปยัง
ลองสแกนเพื่อให้ เอฟ ซี ในช่องลุงน้ำตาลดูนะครับนี่กล่องสแกนตัวนี้ อ่ะพี่ลองสแกนสักยี่สิบ โชว์ เอฟ ซี หน่อยกล่องสแกนตัวใหม่ ต้องแตะหน้าจอก่อนครับ โอเคบาร์โค้ดขึ้นปุ๊บก็สแกน
มันรับเร็วดีนะ
แล้วก็ยี่สิบมันอยู่ที่เน็ตนะ
โอ้
ถ้าเน็ต ช้าเร็วอยู่ที่เน็ตเลยครับไม่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเครื่อง
ปึ๊บยืนยันที่นี่ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาแบงค์กับเหรียญมาหยอดด้วยก็ได้จ้ะ จะได้ไอ้นี่
ลอง
อ่ากดปุ่มได้เลยครับ
เนี่ยสั่งมาแล้ว
กดจ่ายเลย
ตอนนี้สั่งจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย กดจ่าย เรียบร้อยนะครับก็ มันง่ายนะครับเป็นการเพิ่มทางเลือกของผู้ใช้นะครับ คือสามารถหยอดเหรียญได้หยอดแบงค์ได้และก็สแกนได้ มันเป็นการเพิ่มช่องทางการขายนะครับให้ ลูกค้าที่มาบางคนนะมาดึกๆไม่มีเหรียญไม่มีแบงค์แต่เขามีเงินในบัญชีเขาก็สามารถที่จะสแกนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่มี มันก็จะยากมันก็จะไอ้นี่ครับ ถ้าคือถ้าไม่มีตัวสแกนเนี่ยมันก็จะได้ แต่เหรียญแต่แบงค์ อ่ะกดได้เลยครับ แบงค์ก็ได้เดี๋ยวให้พี่เขาลองเหรียญอีกตัวหนึ่งอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวจะลองเหรียญอีกนะครับอันนี้เมื่อกี้สแกนแล้วก็ลองแบงค์แล้ว ตัวรับแบงค์ลุงน้ำตาลก็อัปเกรดให้ใหม่แล้วก็ calibrate ให้ใหม่นะครับ ไปเดี๋ยวจะ ให้ลองเหรียญ ก็ไหนๆมาให้หมดเดี๋ยวลองเหรียญอีก พอเดี๋ยวออกไปแล้วตัวหยอดเหรียญเสียเงี้ยมันก็จะไอ้นี่ ให้ลองไปเลยดีกว่า เหมือนรอบนั้นนะไปทำสระแก้ว แบงค์ได้อะไรได้เสร็จ ตัวหยอดเหรียญเขาเสียต้องได้ย้อนอีก <laughs> ไม่ได้เช็คให้ไง โอเคเหรียญได้นะครับกดจ่ายได้เลยเนี่ย เป็นไงครับ สแกนได้แบงค์ได้เหรียญได้ เป็นทางเลือกที่ดีนะครับเพื่อ ผู้มาใช้เนี่ยบางทีเขาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สามารถใช้ได้หนึ่งทางนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ลุงน้ำตาลมา ติดกล่องสแกนจ่ายแล้วก็อัปเกรด ตัวรับแบงค์ ที เค เจ็ดเจ็ด นะครับก็ เสร็จเรียบร้อย test เรียบร้อย ก็ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับว่าลุงน้ำตาลจะไปไหนทำอะไร ที่ไหน แล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ